แปดสิบ ปีหมดยุคงามอมตะ จารุวรรณ ปัญโญภาส ปลีกตัวออกวงการ อยู่บ้านเลี้ยงหลานทั้งสอง เปิดภาพล่าสุด จารุวรรณ ปัญโญภาส ในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี หมดยุคสวยอมตะ คร่ำหวอดในวงการมา สี่สิบเจ็ด ปี เกิดที่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นลูกคนที่สี่ของนายเหลื่อมและนางละเอียดปัญโญภาส จบการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนเรศวรวิทยาลัย แล้วเข้าทำงานที่องค์การรสพ จากนั้นเข้าประกวดนางงามได้รับตำแหน่งนางงามรสพ และนางงามฮอนด้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า และเข้าประกวดนางสาวไทย โดยใช้ชื่อในการประกวดว่า ปัสนียาปัญโญภาส แต่ไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย เริ่มการแสดงเรื่องแรกในภาพยนตร์ละครเร่ของอัศวินภาพยนตร์ บทพานิพนธ์และกำกับโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันยุคล เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง หม่อมปิมบุญนาคเป็นผู้ฝึกการแสดง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ตามด้วยบทนักแสดงสมทบจากเรื่องโทน จากการกำกับของเปียกโปสเตอร์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม สมรสกับโกวิทโชติรส ข้าราชการกรมศุลกากร เปิดภาพล่าสุด คุณแม่จารุวรรณ ปัญโญภาส คุณแม่ของนางเอกสาว หมิวลลิตาปัญโญภาสในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี หลังหายหน้าหายตาไปนาน เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดี สำหรับนักแสดงอาวุโสอย่างคุณแม่จารุวรรณ ปัญโญภาส อดีตนางเอกชื่อดังในอดีตอย่างมากมาย และที่หลายคนทราบกันดีว่า คุณแม่จารุวรรณนั้นเป็นมารดาของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างหมิวลลิตาปัญโญภาส ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีฝีมือการแสดงยอดเยี่ยม ทั้งคุณแม่และคุณลูก เรียกได้ว่าโด่งดังไม่แพ้กันเลยทีเดียว และล่าสุดเชื่อว่าหลายๆคนคงคิดถึงและอยากรู้ว่าปัจจุบันคุณแม่จารุวรรณเป็นอย่างไรไปบ้าง หลังจากห่างหายไปจากวงการบันเทิง วันนี้ทางเราจะพาไปชมภาพปัจจุบันคุณแม่จารุวรรณในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณแม่จารุวรรณยังสาวและสวยมากๆเลยทีเดียว ว่าแต่จะสวยอมตะขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลย